แม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ มื้อนี้เป็นวันคริสต์มาสแล้วค่ะ หลายๆบ้านก็เริ่มฉลองวันคริสต์มาสกันแล้วนะคะ ตามประสาแต่ละครอบครัวหรือว่าแต่ละกลุ่มค่ะ มื้อนี้บ้านแม่เหมียวก็คือกันค่ะก็สิเริ่มฉลองกันค่ะ ก็เลยสิทำการย่างหมูนะคะ มื้อนี้หมูนี่ถ้าประเทศฟินแลนด์นี่ก็เจ้าสิเอิ้นว่า kinkku เนาะค่ะเนาะ kinkku แล้วก็ขาหมูนี่ก็เจ้าจะอบเกลือหรือว่าแช่น้ำเกลือไว้นะคะ จะมีรสชาติเข้มจักหน่อยค่ะ ที่กระเจ้าอัดช่องฟรีซไว้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวกะสิพาเพื่อนๆมาทำตัวนี้นะคะ มาอบหมูค่ะ แต่ว่าแม่เหมียวนี่เฮ็ดบ่เป็นนะคะ ทุกครั้งทุกปีสิมีแฟนเพิ่นเป็นผู้อบนะคะ แต่ว่าแม่เหมียวเอามาให้เพื่อนๆเบิ่งก่อนค่ะว่า มันมีความใหญ่ขนาดใด ปีนี้แม่เหมียวซื้อ5 กิโลค่ะ เพราะว่าทุกปีนะแม่เหมียวซื้อ3 กิโล พอดีว่ามื้อที่แม่เหมียวไปซื้อมันบ่มีค่ะ ก็เลยได้5 กิโลเลยมื้อนี้นะคะ กินบักคักล่ะค่ะ กินบักคักเลยนี่เนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ เดี๋ยวจังไดแม่เหมียวก็สิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะว่าแฟนเพิ่นเฮ็ดจังไดนี่ค่ะแม่เหมียวก็ใส่ซื้อถุงอบมาให้เพิ่นนี่ค่ะ เอาถุงอบก็เจ้าก็มีขั้นตอนบอกทุกอย่างนะคะ ขั้นตอนการทำขั้นตอนการอบนี่แหละค่ะ แต่ว่าด้วยความที่แม่เหมียวกินเป็นอย่างเดียวค่ะ ตัวนี้คือเฮาบ่ฮู้ว่าความสุกข้างในส่ำใดอิหยังจังไดมีแต่แฟนเพิ่นเป็นผู้เฮ็ดทุกปีแม่เหมียวก็เลยให้เพิ่นเป็นผู้เฮ็ดค่ะ เดี๋ยวจังไดแม่เหมียวสิพาเบิ่งนะคะว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดนี่ก้อนนี้ก้อนบางใหญ่ค่ะ5 กิโลเดี๋ยวเฮาจังมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดค่ะ ตอนนี้แฟนเพิ่นก็กำลังเริ่มแกะถุงแล้วนะคะ จะมาอบแล้วค่ะ จะเริ่มอบแล้วค่ะนี่ค่ะ เพิ่นเอาถุงออกมาแล้วค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะเอาหมูใส่ไปในนี้นะคะ เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งกันค่ะว่าเพิ่นสิเฮ็ดจังไดต่อเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังอ่านอยู่นะคะว่าต้องใช้เวลาหลายปานใด อ่านแล้วค่ะว่า1 กิโลต่อการอบ1 ชั่วโมง อันนี้หมูของแม่เหมียวซื้อมาก่อนนี่5 กิโลก็ประมาณ5 ชั่วโมงค่ะ เอาออกจากถุงแล้วนะคะ ในก้อนหมูนี่ก็เจ้าจะมีอันเป็นถุงแบบนี้นะคะ เป็นถุงแบบนี้ ใส่ไว้นะคะ กันที่ว่าบ่ให้หมูแตกนะคะ ทุกปีก็มีแต่เพิ่นนี่แหละจ้ะเป็นผู้เฮ็ดแม่เหมียวก็มีแต่มาเบิ่งให้เพิ่นซื่อๆว่าจักชั่วโมงแล้วจักชั่วโมงแล้วสิไหมคะอันนี้อบข้ามคืนไว้นะจ๊ะอบข้ามคืนเลยตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มนะคะเราจะกินกันมื้ออื่นค่ะ อบไว้ให้เสร็จ เพราะว่ามื้ออื่นเฮาทำหลายอย่างค่ะ เฮาก็เลยต้องใส่ตัวนี้อบตอนกลางคืนค่ะ ถึงเวลาจะกินเฮาก็อุ่นแป๊บเดียวจ้ะ นี่ค่ะ เฮาก็จะเอาเข้าไปเลยนะคะ เข้าไปเลยแบบนี้ในถุง ถุงตัวนี้บ่ละลายนะคะ ถุงตัวนี้บ่ละลาย เป็นถุงที่ใส่กับความร้อนในเตาอบค่ะ เขาเจ้าทำมาเพื่ออบตัวนี้โดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดก่อนเนาะ หมุนแล้วค่ะ เพิ่นก็สิใส่แนวมัดปากถุง อันนี้เป็นถุงเป็นแนวมัดจั่งซี้ เขาเจ้าสิมีมาในซองสำเร็จเลยนะคะ จากนั้นเพิ่นก็สิตัดก้นถุงจ้ะ แล้วก็สิเอาเครื่องวัดความร้อนหรือว่าความสุกนะคะ อันวัดความสุกของหมูข้างในอะค่ะ ใส่ เสียบใส่นะคะ เพิ่นกำลังไปเปิดเตาอบอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เอามาใส่เตาอบแล้วนะคะ เลื่อนเข้าไปค่ะ หมูก้อนใหญ่ค่ะ ปีนี้มันก็เลยเป็นการที่ใส่ยาก เต็มพอดีพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ เอาค่ะ ใส่แล้วแล้วเฮาก็สิปิดเตาอบเลยนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นใส่ไฟ 100 แล้วก็ใส่ไฟบนล่างค่ะ นี่ความร้อนบนล่างเนาะค่ะเนาะ นี่ประมาณ 5 ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าในนี้เพิ่นเขียนไว้ว่า ถ้าไฟ 70 ถึง 80 1 กิโล ถ้าใส่ประมาณ 1 ถึงชั่วโมงครึ่งจั่งซี้ อันนี้เพิ่นก็เลยเพิ่มเป็น 100 นะคะ เป็น 100 แต่ว่าเพิ่นใช้เวลา 5 ชั่วโมงค่ะ โดยที่ติดเครื่องวัดไว้ เอาค่ะ เสร็จขั้นตอนการเอาขาหมูเข้าอบค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวสิพามาเบิ่งเป็นระยะระยะนะคะ จักชั่วโมงหนึ่งเฮามาเบิ่งทีหนึ่งค่ะ ตอนนี้การอบขาหมูก็ผ่านไป 2 ชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวพามาเปิดเบิ่งนะคะว่า 2 ชั่วโมงผ่านไป ขาหมูเฮาเป็นจั่งใดแน่ค่ะ มาเบิ่งกันว่าหน้าตาเพิ่นไปถึงขั้นใดแล้วค่ะ เพราะวันนี้ต้องอบ 5 ชั่วโมงเนาะค่ะเนาะ แต่ตอนนี้ยังบ่ครึ่งทางเลยค่ะ ยังบ่ครึ่งทาง เพราะว่าเฮาบ่ได้อบไฟแฮงนะคะ อบไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันขาใหญ่ เดี๋ยวมันบ่สุกนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เข็มตรงนี้ ปลายเข็มนี่จงเวียงมาถึงตรง 70 หรือ 82 ตรงนี้ค่ะ จั่งจะถือว่าสุกนะคะ ยังบ่ทันไปถึงไสเลยค่ะ ยังบ่ทันกระดิกเลย เพิ่งจะมีความร้อนในเตานะคะ แล้วก็เฮาก็เร่งไฟแฮงกว่านี้บ่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนสุกนะคะ เพราะว่าเนื้อข้างในเพิ่นจะบ่สุกนะคะ พอสุกแล้วเฮาก็ต้องการความชุ่มฉ่ำแม่จ้ะ เฮาบ่ต้องการให้เพิ่นแบบแห้งนะแม่ค่ะ ก็เลยต้องใส่ตัวนี้นะคะ อุณหภูมิ ตัววัดอิหยังก็เขาเอิ้น ตัววัดความสุกแม่นบ่คะ อุณหภูมิที่ว่าให้ระดับของเนื้อหมูเฮาสุกอิหยังจั่งซี้ค่ะ แม่เหมียวก็เว้าบ่เป็นเนาะ อธิบายบ่เป็นอะ คิดว่าทุกคนเข้าใจอยู่ดอกค่ะ นี่เดี๋ยวแม่เหมียวปิดไว้คือเก่าค่ะ เดี๋ยวเฮาจั่งมาคอยเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่เหมียวขอเลื่อนเข้านะคะ นี่ค่ะ เอาอบกันไว้ต่อค่ะ นี่ค่ะ ระยะทางอีกยาวไกลค่ะ อีก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หรือว่าจนกว่าเข็มไมล์เพิ่นสิขึ้นไปถึง 85 พู้นละค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่เหมียวเอามาให้เบิ่งตอนที่สุกแล้วแล้วกันนะคะ เพราะว่าบางทีอาจเผลอหลับเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะมาเบิ่งกันค่ะ เดี๋ยวแม่เหมียวมาให้เบิ่งตอนสำเร็จนะคะ การอบขาหมูก็เสร็จแล้วค่ะ พอดีตอนแฟนเพิ่นมายกออกจากเตาอบ แม่เหมียวนอนหลับค่ะ เลยบ่ได้เอามาให้เบิ่งจนเสร็จสรรพขั้นตอนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าตอนเอาออกมาใหม่ๆเป็นจั่งใด อันนี้ตื่นขึ้นมากะเย็นแล้วค่ะ เย็นแล้วค่ะ ว่าแม่เหมียวต้องการว่าจะให้เบิ่งว่า อันเวลาเพิ่นสุกเนี่ย เข็มนี่จะซี้ไปถึงไสนะคะ แต่ก็บ่เป็นหยังค่ะ เอาภาพสำเร็จมาให้เบิ่งโลดเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดนี่ค่ะ อันนี้ใช้ระยะเวลาการอบ 6 ชั่วโมง เพิ่นว่าค่ะ 6 ชั่วโมง เพราะว่าเพิ่นเปิดไฟอ่อนๆ แล้วเพิ่นกะไปนอนคือกัน แม่เหมียวก็ไปนอนค่ะ ตื่นขึ้นมากะเลยมาเอาออกค่ะ กะเวลาอบหมูเนี่ย เฮาจะเบิ่งตรงนี้นะคะ ว่าข้างในสุกบ่นะคะ นี่ค่ะ เบิ่งตรงนี้นะคะ ว่าเฮาใส่อีหยังอบ อันที่แรกนี่เป็นเซียนลิหะ ก็คือหมูนะคะ อันแล้วก็ที่สอง อันนี้ก็เนื้อแกะนะคะ อันที่สามก็อันเป็นเนื้อเป็นหยังหรือว่าอีหยังที่เฮาใส่อบนะคะ ในตรงนี้นะคะ แล้วก็เข็มนั่นมันจะมาหยุดฮอดตรงใดนะคะ วิธีเขาเจ้าเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อันนี้ของแม่เหมียวนี่หยุดที่ 85 ค่ะ เพราะว่ามันเป็นขาหมูนะคะ ขาหมูหนาๆแบบนี้ นี่ค่ะ นี่ล่ะเนาะ ที่เขาเจ้าใส่ตามร้านอาหาร เพื่อนๆก็คงจะรู้จักอยู่ สมมุติว่าเฮาไปสั่งสเต็กเอาแบบมีเดียมแร หรือว่าเอาสุกจั่งซี้ เขาเจ้าก็จะใส่ตัวนี้ล่ะค่ะ เสียบเข้าไป หรือว่าอาจจะน้อยกว่านี้นะคะ เอา นี่ก็คือการเสร็จสรรพขั้นตอนในการอบขาหมูเนาะค่ะเนาะ เหลืออีกต่อไปคือหน้าที่ของแม่ของลูกค่ะ หน้าที่แฟนเพิ่นเสร็จแล้ว เพิ่นเฮ็ดแค่อบขาหมูนะคะ เพิ่นรับผิดชอบแค่นี้ แล้วก็จากนั้นก็คือหน้าที่ของแม่ของลูกต่อไปจ้ะ หน้าที่ของแม่ของลูกก็คือทำอาหารต่างๆค่ะ ของแม่เหมียวนี่ได้ แบบสำเร็จมาเลยนะคะบ่เฮ็ดเองค่ะ เพราะว่าซื้อเพิ่นเฮ็ดนี่เฮ็ดสำเร็จแล้วเป็นกล่องเป็นกล่องแบบนี้นะคะ อันนี้รุ่นกล่องใหญ่ อันนี้รุ่นกล่องน้อยนะคะ มันแซ่บกว่านะคะ เพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดเองก็เสียเวลาแล้วก็แพงหลายกว่าเนาะค่ะเนาะแม่เหมียวให้เบิ่งค่ะว่ามีหยังแหน่ อันนี้เป็นตับบดจ้ะ ตับบดนี่เขาเจ้าจะมาผสมกับข้าวแหม กับผสมกับข้าวเนาะ ข้าวเจ้า แล้วเขาเจ้าก็จะเฮ็ดผสมเครื่องต่างๆล่ะค่ะ แล้วเขาเจ้าก็จะไปอบเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ อบ แล้วก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นมันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งอบนะคะ มันบด มันฝรั่งบดแล้วก็เอาไปอบนะคะ เขาเอิ้นว่า perunalaatikko เพิ่นเอิ้นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นี่ก็ bataattivuokka อันนี้ก็เป็นมันหัวมันบ้านเฮาไหมคะ มันแดงไหม หัวแดงๆไหม ที่เขาเจ้าเฮาเอาไปนึ่งกินนำน้ำตาลไหมคะ นี่เขาเจ้าก็มาเฮ็ดบดแล้วก็ไปอบคือกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นหัวผักกาดที่แม่เหมียวมักเอามาตำกินนะคะ ตัวนี้น่ะ เขาเอิ้นว่า lanttulaatikko เนาะค่ะเนาะ ตัวนี้คือกันกับเขาเจ้าเอาไปบดแล้วก็อบ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น porkkanalaatikko อันนี้ก็คือเป็นของแครอทจ้ะ แครอทเขาเจ้าก็สิบดแล้วก็ไปนี่ เขาเจ้าก็มีสูตรมีส่วนผสมของเขาเจ้านะคะ แต่ว่าแซ่บๆจ้ะ แซ่บคือกันเนาะ แซ่บๆ แม่เหมียวก็เลยว่า เออ เขาเจ้าเฮ็ดแซ่บอยู่ เฮาบ่จำเป็นต้องเฮ็ดดอก แล้วก็ส่วนอย่างอื่นก็น่าจะเป็นสลัดต่างๆ ที่แม่เหมียวต้องทำเพิ่มนะคะ ทำเพิ่ม แล้วก็ผลไม้นิดๆหน่อยๆค่ะ เอา เดี๋ยวจั่งใดแม่เหมียวสิให้เบิ่งตอนทำกับข้าวเสร็จสรรพเรียบร้อยอีกเด้อจ้ะ อีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันค่ะ กว่าสิได้ฉลองกันกะค่ำๆจ้ะ ค่ำๆกะจั่งมาเบิ่งกันอีกรอบจ้า